Each of us all across this great land has a stake in maintaining and improving environmental quality, clean air and clean water.
การมีกฎหมายอากาศสะอาดไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 60 ปีที่แล้วนะคะ อเมริกาได้ออกกฎหมายอากาศสะอาดออกมา ฉบับแรก กฎหมายนี้ประกาศออกมาใช้ครั้งแรกในปี 1955 โดยรัฐบาลกลางของอเมริกาค่ะ ก่อนที่จะถูกแก้ไขและปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงฉบับที่เป็นตำนานที่สุด เกิดขึ้นในปี 1970 วันที่ 31 ธันวาคม ปี 1970 ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ลงนามใน Clean Air Act of 1970 หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่า CAA ซึ่งการลงนามในครั้งนี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวอเมริกัน และได้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในอเมริกา ซึ่งปัญหามลพิษทางอากาศเป็นปัญหาที่เกิดในหลายประเทศทั่วโลก และสำหรับประเทศไทย ฤดูฝุ่นกำลังจะกลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังไม่เห็นวี่แววอากาศสะอาดสักทีค่ะ
โครงการดิจิทัลวอลเล็ต ไม่ใช่เป็นแค่ความฝันฟังดีๆนะครับ ตามที่มีการ
ว่าแต่อากาศสะอาดคืออะไรจำเป็นแค่ไหนและประเทศไทยจะมีได้เมื่อไหร่ HEAT UP กับพลอยธิดา EP นี้เล่าให้ฟังค่ะ
Most air pollution results from human activities.
Trapping pollution in thick layers of smog.
Air pollution. Air pollution.
Is air pollution.
ตารางเขียวเหลืองแดงนี้นะคะ เป็นตารางที่เขามีการรวบรวมว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีอากาศดีอยู่ประมาณกี่วัน ถ้าดูจากตารางนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจุดสีเขียวเนี่ยก็คือจุดที่วันที่มีอากาศดี ส่วนจุดสีเหลืองเนี่ยก็คือวันที่มีคุณภาพอากาศที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ ดูจากกราฟนี้ก็เห็นได้ง่ายๆเลยนะคะว่าสีเหลืองนั้นเยอะกว่า ซึ่งจากตารางนี้เนี่ยเขามีการรวบรวมว่ามีวันที่อากาศดีอยู่ประมาณ 80-83 วันนะคะ แต่ว่ามีวันที่อากาศเนี่ยต่ำกว่าค่ามาตรฐานถึง 274 วันเลยทีเดียวค่ะ นั่นหมายความว่าที่พลอยพูดไปเมื่อกี้ว่าฤดูฝุ่นกำลังจะกลับมาอีกครั้งนะคะ อาจจะเรียกฤดูไม่ได้แล้ว เพราะว่าในทุกๆวันที่เราหายใจ เรากำลังสูดอากาศที่มีมลพิษเข้าไปด้วยค่ะ เมื่ออากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยอาจจะแฝงไปด้วยมลพิษนะคะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงเพื่อนำมาแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยก็คือการออกกฎหมายอากาศสะอาดนั่นเองค่ะ ซึ่งกฎหมายอากาศสะอาดพูดง่ายๆก็คือกฎหมายที่จะออกมาเพื่อคุ้มครองการได้รับอากาศสะอาด หรือว่าเป็นการที่จะทำให้อากาศสะอาดเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่สามารถเข้าถึงได้นะคะ ซึ่งก็จะมีข้อกำหนดและกลไกต่างๆค่ะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีความพยายามที่จะยื่นพ.ร.บ.อากาศสะอาดนะคะ เข้าไปสู่สภาค่ะ หลายฉบับด้วยกันในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะ แต่ว่าก็ถูกปัดตกไป
สมัยที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ยื่นในหน้าในชื่อว่าร่างพ.ร.บ.อากาศสะอาดตรงๆไม่ได้ชื่อนี้ตรงๆนะครับตัวผมเนี่ยเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลที่ยื่นในชื่อว่าพรบPRTR ก็คือเรียกง่ายๆก็คือว่าการเปิดเผยข้อมูลการปลดปล่อยมลพิษในกระบวนการตอนนั้นเนี่ยรัฐสภาเองท่านก็ในนามของทีมงานของประธานสภาคือรองประธานสภาคนที่1เนี่ยก็มีการวินิจฉัยว่าเป็นร่างการเงินซึ่งผมก็ ทำเรื่องแย้งนะครับแล้วก็วินิจฉัยกันในคณะกรรมาธิการสามัญ35 คณะก็เป็นที่น่าเสียดายก็คือในประธานกรรมาธิการสามัญ35 คณะนั้นเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นร่างการเงินก็เลยส่งไปที่นายกประยุทธ์นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เลยทำหนังสือขอความเห็นไปยังกรมควบคุมมลพิษก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยมีหนังสือตอบไปยังนายกว่ายังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะมีกฎหมายฉบับนี้
อย่างของพรรคภูมิใจไทยเองครั้งก่อนก็ได้มีการยื่นไปแล้ว ไปติดขัดตรงไหนอะคะแล้วหรือว่าการยื่นในครั้งนี้อะได้มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาหรือว่ามีการปรับปรุงหรือเปล่า
ไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะครับ ก็ เป็นเหมือนเก่าเพียงแต่ว่าเป็น คนละชุดกัน ผู้เสนออาจจะเป็นคนละชุดกันนะครับ ร่างเก่าก็อาจจะตกไป อันนี้เป็นร่างใหม่ แต่หลักการเหตุผลแล้วก็เนื้อหายังเหมือนเดิมครับ ก็ ร่างของภูมิใจไทยเป็นร่างการเงินหรือเป็นกฎหมายการเงิน นะครับ ซึ่งจะต้องเข้าครม.ก่อนนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยจากที่พลอยเคยมีการรวบรวมไว้นะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอากาศสะอาดประมาณ 5 ฉบับไม่ว่าจะเป็นของพรรคภูมิใจไทยพรรคก้าวไกลหรือว่าที่เสนอโดยประชาชนมีการรวบรวมรายชื่อทั้งหมด 12,000 รายชื่อโดยหอการค้าหรือว่าจากภาคประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเครือข่ายอากาศสะอาดแล้วก็อีกพรรคการเมืองคือของพลังประชารัฐ 5 ร่างนี้นะคะถูกปัดตกไป 3 ร่างค่ะส่วนอีก 2 ร่างยังรอการยืนยันจากนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในตอนนั้นนะคะมาจนถึงรัฐบาลสมัยนี้เนี่ยก็มีการเตรียมยื่นร่างพรบอากาศสะอาดกันอีกครั้งนะคะอย่างภูมิใจไทยพลังประชารัฐแล้วก็ประชาธิปัตย์เนี่ยได้มีการยื่นไปแล้วส่วนก้าวไกลเองก็มีการเตรียมที่จะยื่นในเดือนนี้เหมือนกันและเครือข่ายอากาศสะอาดโดยภาคประชาชนก็ได้มีการรอคิวเข้าสภาอยู่นะคะซึ่งมีหลายร่างขนาดนี้ค่ะคำถามที่ตามมาก็คือแล้วกฎหมายอากาศสะอาดหรือว่าพรบอากาศสะอาดของไทยจะใช้ร่างไหนกันแน่
โดยปกติกระบวนการร่างกฎหมายเป็นเช่นนี้ จะมีร่างของรัฐบาลเป็นร่างหลัก ร่างของรัฐบาลก็จะเสนอผ่านครม.ถ้าครม.รับหลักการรัฐบาลโดยคณะมนตรีก็จะส่งไปยังกรรมการกฤษฎีกาเพื่อตรวจแก้ร่างกฎหมาย กรรมการกฤษฎีกาตรวจแก้สาระบางอย่างกลับมาที่ครม.ครม.ก็เห็นว่าโอเค เห็นด้วยการแก้ไข ก็ส่งเข้าสภา พวกร่างต่างๆที่สสเสนอเข้าชื่อโดยพรรคการเมืองเขาไปรออยู่แล้วที่สภา ส่วนร่างของประชาชนที่เสนอผ่านการเข้าชื่อ ถ้านายกคนปัจจุบันเซ็นรับรองเป็นกฎหมายการเงิน ก็จะเข้าไปรอกันที่สภา ในวาระแรกของสภาก็จะพิจารณาว่าจะรับหลักการของร่างกฎหมายอากาศสะอาดไหม และจะใช้กฎหมายใดเป็นหลักที่ผ่านมาทุกกฎหมายสภาซึ่งมีเสียงข้างมากจากพรรคของฝ่ายรัฐบาลที่เขารวมกันก็จะบอกว่าให้เอาร่างของรัฐบาลเป็นหลักแล้วให้พิจารณาร่างอื่นๆประกอบ ในการพิจารณา จะเป็นเช่นนี้ครับ
จากที่อาจารย์บรรทูลพูดมานะคะ สรุปเลยก็คือว่าร่างของรัฐบาลจะเป็นร่างหลักค่ะ ส่วนร่างอื่นๆที่มีการยื่นเข้าสภามานะคะ หรือว่าเสนอมาจะเป็นร่างที่ใช้ประกอบ และถ้าถามว่าจะมีร่างกลางไหมคำตอบก็คือไม่มีค่ะ แต่จะมีขั้นตอนหลังจากนี้คือให้ตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง และตัวแทนจากแต่ละร่างเข้ามานั่งในคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาร่วมกัน และอภิปรายร่วมกันอีกทีว่าจากร่างหลักของรัฐบาลจะเปลี่ยนเรื่องไหนกันบ้าง
จากร่างหลักของรัฐบาล บางเรื่องจะเปลี่ยนได้ไหมถ้ายักตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมยกร่างรัฐบาลไม่มีหน่วยงานขึ้นใหม่พอมาคุยกันในกรรมาธิการเครือข่ายอากาศสะอาดก็จะยกประเด็นว่าควรจะตั้งหน่วยงานขึ้นใหม่คราวนี้ในกรรมาธิการก็จะถกเถียงกันว่าเห็นด้วยไหมกับการที่จะมีหน่วยงานใหม่ขึ้นมานอกเหนือจากกรมควบคุมมลพิษนะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้
แต่ก็มีข้อโต้แย้งหนึ่งค่ะว่าพ.ร.บ.อากาศสะอาดที่จะออกมาไม่ใช่ร่างไหนก็ได้พลอยเลยลองเอา2ร่างก็คือร่างแรกร่างหลักของรัฐบาลที่มีชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดกับอีกร่างหนึ่งร่างของประชาชนโดยเครือข่ายอากาศสะอาดที่มีชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติกำกับดูแลการจัดการอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพแบบบูรณาการมาลองเทียบดูค่ะว่ามีจุดไหนที่ต่างกันบ้าง เริ่มจากการนิยามคำว่าอากาศสะอาดค่ะในร่างหลักของรัฐบาลอากาศสะอาดหมายความว่าอากาศที่ไม่มีมลพิษหรือมีสารมลพิษเจือปนอยู่ในปริมาณที่ไม่เกินมาตรฐานคุณภาพอากาศสะอาดตามประกาศคณะกรรมการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพออยากไฮไลท์ตรงนี้ค่ะส่วนของร่างภาคประชาชนหรือว่าเครือข่ายอากาศสะอาดอากาศสะอาดหมายความว่าอากาศที่ไม่มีสารมลพิษหรือไม่มีสารมลพิษเจือปนอยู่ในปริมาณที่สูงกว่าระดับปกติอันเป็นที่ยอมรับทางวิชาการระดับสากลหรือตามที่คณะกรรมการกำกับประกาศกำหนดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการร่วมเป็นเวลานานพอที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์สัตว์พืชหรือทรัพย์สินต่างๆซึ่งพออยากจะไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อดูความหมายของคำว่าอากาศสะอาดของแต่ละร่างแล้วนะคะทำให้พลอยนึกถึงตัวเลขตัวหนึ่งค่ะนั่นก็คือค่ามาตรฐานคุณภาพอากาศของไทย ปัจจุบันไทยกำหนดให้ PM 2.5 ค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงจะต้องไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ ซึ่งปรับจากเดิมแล้วนะคะ ที่กำหนดอยู่ที่ 50 แต่ถ้าเราไปดูค่าคุณภาพอากาศของ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลก ซึ่งได้กำหนดค่ามาตรฐานเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของ PM 2.5 อยู่ที่ 15 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้น หรือนี่กำลังหมายความว่าปัจจุบันเรากำลังอนุญาตให้คนไทยปอดแข็งแรงกว่าคนอื่นๆ 2 เท่า ด้วยการกำหนดค่ามาตรฐานอากาศที่ไม่เป็นสากลอยู่หรือเปล่า
ตอนเราทำงานเราก็เอาร่างของเครือข่ายอากาศสะอาดเอาร่างของพรรคการเมืองมาดู ว่ามีความคิดอย่างไร มีข้อดีอะไรบ้างที่เราจะเอามาคิดต่อ ท้ายสุด ก็พบว่าทุกคนเห็นปัญหาเหมือนกัน แต่บางเรื่องในการแก้ปัญหาเนี่ยคิดต่างกัน เช่นอะไร เช่น บางร่าง อย่างยกตัวอย่างร่างเครือข่ายอากาศสะอาดก็คิดว่าต้องตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่กรมควบคุมมลพิษอย่างเดียวดูแลไม่ไหว ใช่ไหมก็เสนอให้ตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมา จำเป็นต้องมีกองทุนเฉพาะขึ้นมาใหม่ ซึ่งในร่างที่ผมเป็นประธานก็เห็นว่า อีกทางเลือกหนึ่งทำไมไม่ไปทำให้กรมควบคุมมลพิษแข็งแรงขึ้น แทนที่ไปตั้งหน่วยงานใหม่ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเราเห็นปัญหาเหมือนกัน แต่วิธีการแก้แต่ละร่างคิดต่างกัน
จริงๆ แล้วก็มีอีกหลายจุดที่เหมือนกันค่ะ อย่างการกำหนดให้มีเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เข้ามาแก้ไขปัญหา การเรียกเก็บค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายจากผู้ที่ก่อมลพิษข้ามพรมแดน แล้วก็มีอีกหลายจุดเลยค่ะที่ต่างกัน อย่างรายละเอียดการเกิดมลพิษ หมอกควันที่ส่งผลต่อสุขภาพ การบริหารกองทุน การเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะ และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่พลอยมองว่าเป็น key highlight หลักๆ ของร่างเครือข่ายอากาศสะอาดเลย จริงๆ แล้วเนี่ยนอกเหนือจากอาจารย์วิทูลซึ่งเป็นประธานคณะทำงานของร่างหลักที่รัฐบาลจะหยิบไปใช้นะคะพลอยตั้งใจอยากจะให้เครือข่ายอากาศสะอาดซึ่งเป็นภาคประชาชนเนี่ยได้มาอธิบายสาระสำคัญของร่างตัวเองด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าทางเครือข่ายอากาศสะอาดยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ในเทปนี้ค่ะซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของร่างแล้วก็สาระสำคัญของร่างได้ในเว็บไซต์ thaican.org นะคะซึ่งเขามีทำไว้ละเอียดมากๆเลยนะคะมีทั้งปกฟ้าปกขาวปกเขียวไปจนถึงเจตนารมณ์ของร่างเลยทีเดียวค่ะ
สนับสนุนอยู่แล้วถึงแม้จะเป็นร่างของพรรคอื่นก็ตามนะฮะแต่ว่าหลักการและเหตุผลเนี่ยดีเหมือนกันและคล้ายๆกันนะครับเรายินดีที่จะผลักดันถึงแม้ในรายละเอียดบางมาตราเนี่ยเราอาจจะไม่เหมือนกันก็ตามแต่ว่าภาพรวมมัน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเรายินดีที่จะทำในนามพรรคภูมิใจไทยครับ
คุณหมอคะนี่ถามในเชิงความแบบว่าเป็นคนที่สูดอากาศนะคะคุณหมอ <laughs> คิดว่ากฎหมายร่างพรบอากาศสะอาดอย่างที่คุณหมอบอกไปว่ามันก็สำคัญมากๆแต่ถ้าเกิดว่าสมัยนี้มันยังดันไม่ได้อีกอะคุณหมอ
ผมว่าน่าจะดันได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเปิดสภามา วันที่12เนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะบรรจุอยู่นั้นแล้วนะฮะขั้นตอนอยู่ที่รัฐบาลนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลเขาคงยุ่งเรื่องอื่นอยู่นะยุ่งเรื่องอื่นอยู่แต่เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยทุกภาคส่วนทุกฝ่ายฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขาเห็นดีด้วยหมดนะครับเรื่องกฎหมายฉบับนี้
อากาศสะอาดเนี่ย มัน มันซึ่งอันนี้อาจจะพูดในมุมเข้าใจหน่วยงานด้วยว่ามันมีความทับซ้อนอยู่เยอะมาก เพราะว่าเรามีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม เรามีพรบส่งเสริมคุ้มครองสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันก็จะมีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมระดับชาติอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพรบอากาศสะอาดที่จะบอกให้มีคณะกรรมการอากาศสะอาดขึ้นมาเนี่ย มันก็แน่นอนมันก็จะทับซ้อนกันละแต่อย่างที่บอกว่า <laughs> ก็ในเมื่อกฎหมายเดิมมันไม่ฟังก์ชันเขาก็เลยเสนอกฎหมายใหม่ขึ้นมา อันนี้ผมเข้าใจพี่น้องประชาชนที่เขาคาดหวังนะซึ่งแน่นอนถ้าเกิดใครมาเสนอให้มีกรมใหม่เนี่ยมันก็ยิ่งซับซ้อนกับกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพย์ไปเลยถูกไหมครับ มันก็เลยมีมิตินี้ แต่สุดท้ายแล้ว อำนาจที่เขียนไว้ในกฎหมายควบคุมอากาศสะอาดนี่แหละเนี่ยกลไกต่างหาก ที่ว่าจะทำยังไงเพื่อควบคุม อากาศของเราเนี่ยอันนี้สำคัญ ซึ่งอันนี้อาจจะอยู่ในกฎหมายอากาศสะอาดก็ได้ หรือมันอาจจะอยู่ในกฎหมายสิ่งแวดล้อมก็ได้ ก็ ถ้ามีร่างอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใช่อากาศสะอาด คุณไปแก้กฎหมายเดิม เราก็สนับสนุน นะครับผมคิดว่าเราไม่ยึดติดว่าต้องเป็นชื่อนี้
สำหรับพลอยที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นร่างไหน แต่ปลายทางของพรบนี้ก็คือต้องแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างได้จริงค่ะ และจะต้องได้มาซึ่งอากาศสะอาดที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการมีชีวิตของทุกคน สุดท้ายนี้พลอยขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณหมอกฤตไท และทุกชีวิตที่จากไปด้วยมลพิษทางอากาศค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากลูเปอร์ด้วยนะคะ ที่ทำให้วันนี้ฉากก็ไม่แดงเท่าเสื้อดิฉันค่ะ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.